ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินครูและบุคลากรทางการศึกษาในตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่สี่ของนางสาวธิดาภรณ์เทพแก้ว ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนบ้านบางหิน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนอง ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ภูมิลำเนาเดิม จังหวัดนครศรีธรรมราช ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก หมู่สอง ตำบลบางหิน อำเภอกะเปอร์ จังหวัดระนอง ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนชุมชนวัดปันนาราม ระดับชั้นมัธยมศึกษา โรงเรียนสิชลคุณาทานวิทยา ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ประวัติการรับราชการ ปัจจุบันรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านบางหิน อำเภอกะเปอร์ จังหวัดระนอง เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง งานที่ได้รับมอบหมายด้านการสอนได้แก่ ครูประจำชั้นระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปฏิบัติการสอนวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ปฏิบัติการสอนวิชาการงานอาชีพ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม กิจกรรมลดเวลาเรียน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมชุมนุม รวมชั่วโมงการสอน ยี่สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานที่ได้รับมอบหมายด้านอื่นๆ ครูเวรประจำวันศุกร์ เจ้าหน้าที่การเงิน เจ้าหน้าที่โครงการอาหารกลางวัน เจ้าหน้าที่สหกรณ์โรงเรียน โครงการเลี้ยงไก่ไข่เพื่ออาหารกลางวัน การปฏิบัติงานและผลงานต่างๆ ด้านที่หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง การสร้างหรือพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โดยร่วมกับฝ่ายวิชาการ และกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เป็นส่วนในการร่วมพัฒนาวิชาการของโรงเรียน โดยจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ การวิเคราะห์หลักสูตร และปรับปรุงหลักสูตรให้เสร็จพร้อมกับนโยบายของโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง การจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดทำหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง และหลักสูตรสถานศึกษา มีการประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน แล้วนำมาปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อม ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสองจุดสอง การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง และหลักสูตรสถานศึกษา ซึ่งได้จัดทำในรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก มีการบันทึกผลการเรียนรู้ และนำมาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งได้ผลการเรียนรู้ของผู้เรียน และนำมาปรับปรุงผ่านการเรียนรู้ เทคนิค และวิธีการต่างๆ ให้สอดคล้องกับสภาพผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสองจุดสาม กลยุทธ์การจัดการเรียนรู้ มีการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ปรับกระบวนการสอนตามสภาพผู้เรียน มีการสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยี เพื่อให้สอดคล้องกับเนื้อหา และจุดประสงค์การเรียนรู้ นำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ ให้คำปรึกษาร่วมกัน ส่งผลต่อการพัฒนาผู้เรียนได้อย่างเต็มศักยภาพ และเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสองจุดสี่ คุณภาพผู้เรียน คุณภาพผู้เรียนนอกจากเกี่ยวข้องกับองค์ประกอบในตัวของผู้เรียนแล้ว กระบวนการจัดการเรียนรู้ของครู นับว่ามีความสำคัญต่อผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน ซึ่งใช้เมนหลักในการจัดการเรียนรู้ของนักเรียนตามหลักการพัฒนาสมอง Brain Based Learning มาใช้ในการสอนนักเรียน ทำให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้น นอกจากนั้นยังฝึกสอนนักเรียนร่วมแข่งขันทักษะวิชาการด้านคณิตศาสตร์ ได้รับรางวัลอีกหลายรายการ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม การสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการคัดเลือกสรรสร้าง และพัฒนาสื่อนวัตกรรม เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน สอดคล้องกับเนื้อหาสาระ มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และวัตถุประสงค์ โดยร่วมแลกเปลี่ยนสื่อการเรียนรู้ ใบงานต่างๆ ผ่านกลุ่มแอปพลิเคชัน ไลน์ เฟซบุ๊ก เป็นหนึ่งในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำใบงาน สื่อนวัตกรรม คำแนะนำติชมต่างๆ มาใช้ในการพัฒนาผู้เรียน มีบันทึกการผลิตสื่อ และการใช้สื่อนวัตกรรม รายงานต่อผู้อำนวยการโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสี่ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาเครื่องมือการประเมินผลการเรียนรู้มาใช้กับผู้เรียนหลายรูปแบบ โดยใช้กระบวนการสังเกต การสอบถาม การสัมภาษณ์ พูดคุยโต้ตอบกับผู้เรียนอย่างมีจุดมุ่งหมาย การประเมินผลจากสภาพจริง ซึ่งได้มีการบันทึกผลการจัดการเรียนการสอน แล้วนำมาปรับปรุงพัฒนาผู้เรียน จัดการเรียนการสอน และผสมผสานให้กิจกรรมการเรียนรู้ และการประเมินผลเข้าด้วยกัน ซึ่งเอื้ออำนวยให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดห้า การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนการสอน ด้วยการทำวิจัยในชั้นเรียน โดยใช้รูปแบบการวิจัยและพัฒนา เป็นอีกหนึ่งวิธีที่สามารถแก้ไขปัญหา พัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และสอดคล้องกับปัญหาได้ ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้าพเจ้าได้ทำวิจัยเรื่อง การพัฒนาความสามารถ และเจตคติทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ โดยบูรณาการกับวิชาศิลปะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ซึ่งพบว่านักเรียนส่วนใหญ่ พอใจกับกิจกรรมการเรียนการสอนของครู โดยเนื้อหามีความยากง่าย ตรงกับความต้องการของผู้เรียน กิจกรรมแปลกใหม่น่าสนใจ และทำให้รู้สึกอยากเรียนยิ่งขึ้น เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ฝึกคิดและปฏิบัติจริง มีความภูมิใจในผลงาน เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่ และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้าพเจ้าได้ทำวิจัยเรื่อง การใช้แบบฝึกทักษะคล่องสูตรคูณ เพื่อพัฒนาทักษะการคิดคำนวณของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ซึ่งจากการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการทดสอบสูตรคูณ ก่อนและหลังฝึก มีค่าสูงขึ้นร้อยละ หกจุดห้า ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง การบริหารการจัดการชั้นเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้เป็นครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนจำนวน สิบเจ็ด คน ข้าพเจ้าได้สร้างบรรยากาศในชั้นเรียนให้มีความรักและความอบอุ่น โดยอาศัยหลักการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบบเพื่อนช่วยเพื่อน มีการจัดวางโต๊ะ เก้าอี้ อย่างเป็นระเบียบ ช่วยฝึกฝนให้นักเรียนมีระเบียบวินัย มีการตกแต่งห้องเรียน ป้ายนิเทศต่างๆ ช่วยสร้างความสนใจ กระตุ้นให้นักเรียนอยากรู้อยากเรียนมากยิ่งขึ้น ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้าพเจ้ามีการดำเนินการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ โดยเริ่มจากทำความรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนครบร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ทราบถึงความเป็นอยู่ สภาพปัญหาของนักเรียนและครอบครัว สานสัมพันธ์อันดีกับผู้ปกครองของนักเรียน แก้ปัญหาและพัฒนานักเรียนร่วมกัน มีการจัดทำแบบประเมิน เอส ดี คิว เพื่อให้ทราบถึงจุดเด่น จุดด้อยของผู้เรียน และนำผลดังกล่าวไปปรับหาแนวทางแก้ไข ส่งเสริมพัฒนาในทางที่ดีขึ้น ด้านที่ สาม การพัฒนาตนเองและการพัฒนาวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้มีการจัดทำแผนพัฒนาตนเอง ไอ ดี Plan และดำเนินงานตามแผนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง สอดคล้องกับสภาพการปฏิบัติงาน มีการพัฒนาตนเอง โดยการเข้าร่วมอบรม ประชุม สัมมนา ทั้งหลักสูตรที่กระทรวงศึกษาธิการจัดขึ้น และหน่วยงานเอกชน ในระบบปกติ และระบบออนไลน์ เพื่อมุ่งเน้นความรู้ที่ได้ มาพัฒนาผู้เรียน และตนเองให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในการส่งเสริมคุณภาพของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง การพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ ร่วมกับครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ และครูที่สอนในระดับชั้นเดียวกัน โดยร่วมแสดงบทบาทในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี แบบกัลยาณมิตร ได้กำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจร่วมกัน เพื่อมุ่งเน้นให้เกิดความรู้ ทักษะชีวิตของผู้เรียนอย่างสูงสุด ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการการประเมินครู และบุคลากรทางการศึกษา ในตำแหน่งครูผู้ช่วยเป็นอย่างยิ่ง ขอบคุณค่ะ